สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นใบด่างสวยงามแบบนี้นะคะ เวลาที่เราขับรถนะคะ มองกันเข้ามา มันจะเป็นไม้ทรงพุ่มที่มีใบด่างสวยอร่าอร่ามาก มันคืออะไรด่างอะไรด่างเอ่ยนะคะ น่าจะเป็นไทรใบด่างค่ะเพื่อนคะนี่ก็คือลำต้นของมันนะคะ มันก็จะยาวเลื้อยเฟื้อย ตรงนี้นะคะ ใบมันจะเหมือนใบของไทรใบแหลมนะคะเพื่อน แต่ ใบดันด่างนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีใบด่างที่สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ my god สวยงามมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้ เมล็ดของ ไทรใบด่างไปปลูก ติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อ่านว่าอังสรา 09 กับเมล็ดพร้อมเพาะไทรใบด่าง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ